สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพอกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่ได้กินเลือดอ่ากินอันอหย่างล่ะกินลาบได้มื้อนี้พี่น้องมื้อนี้สิมาเฮ็ดหยังบ่เฮ็ดกับข้าวคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยยี่สิบสี่ชั่วโมงสิบสองชั่วโมงก็อยู่แต่ในครัวนี่ล่ะบ่ไปไสมาไสนำเขาจักเทื่อดอกข่อยก็อยู่แต่ในครัวอยู่แต่ในครัวอยู่แต่ในครัวมื้อนี้เจสสิก้าเอาข่อยอยากกินขนมอยากกินขนมไทยพี่น้องใจจริงแล้วข่อยอยากกินขนมอันขนมเทียนอยากกินขนมเทียนแต่เขาไม่บ่มีอุปกรณ์เขาก็เลยสิมาเฮ็ดไอ้สาคูคือเก่าละสาคูมันเหลือเนาะแต่ว่าข่อยสิเฮ็ดสูตรใหม่ข่อยเฮ็ดไอ้เทื่อหลังสูตรน่ะมันเละเจสสิก้าว่าแม่ทำอะไร
Did you cook it for too long or something? Or too short or what?
แม่ เอาใส่แม่เอาใส่ brown sugar
Oh,
แล้วก็แม่เอาน้ำน้อยไปหน่อย something many many thing wrong มันผิดหลายอย่างอยู่อันนี้แม่จะทำสูตรใหม่อันนี้ใส่ sugar ด้วยเอาชิมดูซิ sugar มันแซ่บนัวไหม
nice.
พอดีไหมอืม
Yeah.
มันนี่ข่อยสิเฮ็ดสูตรนี่ก็สิใส่น้ำไอ้ต้มได้หลายบัดข่อยบ่ล้างเดี๋ยวก่อนมันล้างมันเละมันล้างมันเละเอาเจสก้าเทลงไป
Why are half of them white and the other half?
อืมเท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 สูตรใหม่สิบนาทีเขาบอกว่าสามสิบพอดีเลยสี่สิบพอดีเขาบอก ten minutes
Is it
วันนี้คนสิเฮ็ดสูตรใหม่ <laughs> สูตรใหม่สูตรใหม่ใหญ่กว่าเดิมถือไว้ถือไว้คน stir stir แปลว่าคนไหนพูดสิคน
Corn.
คนมันให้อย่าให้มันติดกันลูกคนคน stir มันมันนี่สิเฮ็ดไอ้สิเฮ็ดไข่พะโล้มันนี่พอดีอันไปสอกไปสอกนั่นสอกนี่ไปเจออันผงพะโล้ <laughs> ก็เลยต้มไข่ไปเฮ็ดพะโล้นำพี่น้อง
Oh, you're making the egg things again.
Yeah.
Yeah, you like them.
อันนี้เนี่ยนะแต่ไม่มีอันนี้
Okay.
ไม่มีอันนี้มีแต่อันนี้อันนี้ก็ไม่มีไม่มีหลายอย่างอุปกรณ์ไม่ค่อยครบพี่น้องอยู่นี่แหละอยากกินหยังกะคอยคิดว่าอยากกินหลายอย่างอยู่ด้วยพี่น้องอาหารของไทยๆ <laughs> อยากกินสาคูก็อยากกินแบบสาคูอันนี้ล่ะอันสาคูหมูอีกสิเนาะ ten minutes นะลูก forty นะ
Mm-hmm.
คนคนคนให้มันลงไปข้างล่างเจียวก้อนข่อยเอาไปอันเจียวก้อนข่อยเอาไปล้างมันเละพี่น้องเละตุ้มเปะเลยข่อยก็เลยบ่ล้างให้แม่ดูสิ เออเออทรงคือทรงคือ มันลูกโดดเนาะเห็นไหมมันไม่เละเที่ยวก่อนมันนั่นใส่นั่นเยอะไปหน่อย ใส่น้ำน้อยไปหน่อย
Okay.
งวดก่อนงวดก่อน <laughs> งวดก่อนก็ใส่น้ำหน่อยไปหน่อยพี่น้องใส่น้ำหน่อยแล้วก็สาคูมันบ่เข้าอันนั้นนะ ลงไปต้มไข่ไปพร้อมมึง อันนี้กะทิ อันนั้นอันอันนั้นอันนี้ข้าวโพด อยากยัง อยากไปทัวร์ไปถีบคอยกันเลย คนให้มันทั่วๆก็
I am, I am.
กะทิข้าวโพดกะทิ คอยนั้นไม่ได้ออกจากในครัวเลยพี่น้อง ออกไปเทละข้าว <laughs> เซ็กซี่ว่าเหมือนนี้มั้ง เซ็กซี่ไม่เสื้อแม่ เสื้อขาดนะเนี่ย
Mm.
ไม่ใช่เบิ้ง เสื้อขาดมันใส่เสื้อขาด โอ้ วันนี้ว่าจะไปเลาะมื้อนี้ว่าจะไปเลาะข้างนอกอยู่เนี่ยแต่ว่าฝนมันฝนมันเป็นตะตกก็จะไม่ได้ไปหรอก มันเยอะไหมเนี่ยมันจะพออีกไหม ไม่ใส่ถ้วยหนึ่งคนเนี่ย อันเบิร์ดเฮือนกินอยู่ดอกสองคน แมทธิวกับแมทธิวกินไหมลูก
Oh, I think he did quite a bit.
เหรอ อืมส่งคืออยู่พี่น้องเดี๋ยวก่อนมันเละเละสกันเลยเด้แต่ว่าเสียนี่ก็โอเคอยู่ เป็นเป็นอันเป็นเม็ดไผ่เม็ดมันอยู่นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้เดือดแล้ว มัวแต่โม น้ำกะทิก็เดือดพี่น้อง มันจะแตกมันเลยเนี่ย เกือบแตก แตกกระบจัก จะมือมาโดนนะลูก
Okay.
จะฮ้อน เกือบแตกมัน สุกแล้วยังชิมสิ ระวังนะอย่ามือมาโดนนะลูก สิบหรือยัง
No. Six more minutes.
คนให้มันลงไปข้างล่างสิ
Yeah, I am.
แต่มือไปโดนขอบมันนะ ตัวนี้ล่ะลอยต้องป่องต้องป่อง เป็นตาแสบอยู่นะเนี่ย
Mm-hmm.
สนุกไหม
Yeah.
มวนบอ มีท่านผู้ชมถามมาเอ้า แม่สุพรรณเพิ่นว่า ประทาเว้าคือเว้าไทยอยู่เพิ่นว่า คือบ่สอนลูกเว้า Isaan เป็นหยังคือได้สอนเว้าเว้าไทยนะเนาะ เอาตะกี้ก็อยู่พัทยาน่ะเด้ไปลงลงโรงเรียนก็สิให้ ก็เลยได้เว้าไทยว่าซั่นซะตอน นั้น
What did you add to that?
Sugar a little bit
Okay.
ชิมไหม
Nice.
อร่อยไหม
Mm.
แม่จะมาใส่ในนี้ อันนี้มาใส่ในนี้ ทำสูตรใหม่ เป็นยังไงบ้าง มันข้างในมันสุกหรือยัง ข้างในมันสุกไหม อืมยังไม่สุกเท่าไหร่เนาะ เขาบอกใส่น้ำได้หลาย พี่น้อง
Can you drink water?
No have to throw away water.
No, I mean drink.
เขาบอกว่าต้มไปสิบนาทีพี่น้อง หกนาทีเจ็ดนาทีละ หาแต่แนวกิน พรุ่งนี้ไปโรงเรียนเหรอพรุ่งนี้เปียโนอีกเหรอเปียโนเห รอ
Yeah, and singing.
เอาวันจันทร์เหมือนกันเลยเหรอ
Hmm?
Singing เหมือนกันเลยเหรอ
Because it's not working. Like,
แล้วเขาจะทำยังไงทีเนี้ย
I don't know. I need to try downloading it on my laptop again, and if it doesn't work, I mean my iPad. Because I don't think it'll work on my iPad because I tried before and it didn't work.
แล้วทำไมไม่ใช้อะไรนะ เอ่อโทรศัพท์
Because it wasn't, the connection wasn't very good. We'll try, we'll try, probably try the phone again later.
พรุ่งนี้ไปนั่งตรงนี้นะ
Yeah.
เพราะว่าตรงนั้นมันฟา
Yeah.
ฟาว
I think I, I think it was the connection. I should try my phone again because I think it worked.
เพราะว่าอ่าเปลี่ยนเอาเปียโนมาไว้ฝั่งนี้เอาเอาอิเล็กโทรนมาไว้ในห้องนี้
Okay.
เพราะว่าห้องนั้นมันอ่าอ่า connection ไม่ดี
Mm-hmm.
เจ็ดแปด two more minute ต้มไข่กับปลานันเนี่ยพี่เบิ่งแมทธิวดูเฮ็ดหยังแมทธิวกับประจำที
What am I doing? Wait, I'm gonna go
ไปไก่ลายไปไหนก็สิหาย ลูกผู้บังเกิดเกล้าลูกบังเกิดเกล้าบังเกิดสิบโอเคยัง
Nearly.
อยากกินขนมอันขนมไอ้เนี่ยล่ะขนมเทียนอยากกินขนมเทียน
What's that?
และก็ snack Thai snack แม่ไม่เคยทำหรอกไม่มีใบตอง
What type of snack?
Thai snack I not
Okay.
maybe it's uh, one day I have to think how to do. พอแล้วมั้ง
Really?
สุกยังอ่ะเอาอีกนิดนึงก็ได้ข้างในมันจะเริ่มไม่ไม่ใหญ่ใช่ไหม
Yeah.
มึงพี่น้องมาเบิ่งเดือดปุ๊บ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 
It's quite small.
อืมเอาไปแช่น้ำบ่เป็นตาพี่น้องมันเละใส่กันเบิดมันบ่เป็นโตไผโตมันเขาไม่เบิ่งเขาก็เบิ่งวิดีโอนั่นล่ะพี่น้องเบิ่งวิดีโอใน YouTube นี่ล่ะแต่ว่าบัดนี้ส่วนมากเขาเสียไปล้างมันบ่แม่นมันไม่ใช่อะนะพอเอาไปล้างปุ๊บมันก็สิเละตุ่มเปะเลยพอเอามาเอามาต้มแล้วมันมันเละใส่กันเบิดพี่น้องบ่ต้มดีกว่าสูตรบ่ต้มเอ้ยบ่ต้มสูตรบ่เอาต้องไปล้างพี่น้องเอาอันเป็นสาคูแล้วมาเทใส่เลยเอาไปล้างบ่เข้าท่าเลยเพราะว่ามันนั่นมันเละมันเละพี่น้องเละเพราะมันข้าวเปียกนะเอาล่ะสี่สิบแล้วมาพอแล้วเดี๋ยวมันจะเละเกิน
Okay.
เอามาเอามาเอามาเบิ่งสิเสร็จจังไหนพี่น้องนะเอาเลยสุกแล้วล่ะ
Mm.
หนึ่งในสี่ห้องหัวใจ ฉันให้เอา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 อันนี้มาหน่อยลูก เอามาไว้ฝั่งนี้ก็ได้
What, sorry?
เอาเอามาตั้งฝั่งนี้ หนึ่งในสี่ห้องหัวใจ ฉันให้คุณหมด เฮียสละเนาะสู ต่อไปก็เป็นร้องเพลงต่อไปก็จะเป็นฮ้องไห้ในบัดนี้ เอาทำไมไม่เห็นอันนี้ล่ะกะ
Mm?
ไม่ไม่เห็นอันนี้ล่ะ
Because
ในสี่ห้องหัวใจ ฉันให้คุณหมด หมดนาไม่มีเหลืออยู่ โอ้เจสสิก้าน่ากินมากเลยเอามาใกล้ๆอันนี้ให้ท่านผู้ชมเห็นหน่อยเร็ว มันก็สิเป็นตะกินบ่ ให้มันเสลดน้ำก่อน เฮ้ยเจสสิก้าน่ากินมากเลย
Mm-hmm.
แม่ว่าแม่ทิวก็กินแน่ๆเลยวันนี้
Yeah.
มันก็มันใกล้ๆใกล้ๆโอเค เอาหมดหมดเนี่ยต่อไปก็มาซิกใส่ในนี้ ทำไมมันออกมาอย่างนี้ล่ะกะ
I don't know.
เอาซ้อนมาคนสิ เอาซ้อนมาขวดสิ เอามันก็บอกระบาดนี่ เอา ไม่ออกเลยนะเนี่ยมันติด พอแล้วมั้งเนาะสร้างมันเนาะ
Mm-hmm.
แล้วก็จะคนใส่กัน โอ้เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บมากเลยเจสสิก้า โอ้โห เป็นตาแซ่บเป็นตานัวมากเลย อืม เอาถ้วยมา ถ้วยมาใส่สิ
Okay.
ตาแซ่บเป็นตาแซ่บมันเป็นตาแซ่บ โอเคไหมข้าวนี้พอไหมอิ่มไหมซ้ำเนี่ย อิ่มไหม
No.
นอว่าสัน วะ
That can be for Matthew. I'm having more than that.
โอ้ยเจสสิก้าว่าบ่อิ่มดอกซ้ำนี่ว่าสันตายตายตายเอาเอาถ้วยมาใส่เอามาตักเอาจะเอาเท่าไหร่โอ้ยบ่อิ่มว่าสันนางเอ้ ย
This looks really good. <laughs> It looks so bad last time.
เดี๋ยวที่จะกินไหมเนี่ย เอาทำไมมันไม่เป็นหัวกะทิล่ะก้า <laughs> มันไม่เป็นหัวกะทิเลยเนี่ย
What does that mean?
มันไม่ได้เป็นหัวกะทิเลยไอ้ต้มโดนไปเนี่ยพี่น้องเป็นตาแสบบ่ซิมดูซิมันแสบไหมอย่างนี้ท่านผู้ชมเสย อย่างนี้ท่านผู้ชมเสยเลย <laughs> แม่ทิวจะกินไหมเนี่ยข้าวลอดซอง เนี่ย
Matthew, come here. It looks so much nicer this time.
อ๋อมันจะเยอะเกินไปหรือเปล่า
No, I won't eat it all.
อ่ะแม่ทิวอะเจ้านี่เอาไปให้ daddy กินซิ daddy จะกินไหมกูก็สิเอาหลายแท้
Not really.
บุ้ยเนาะดีหลีพันวะถ้วยบักใหญ่อย่าเพิ่งไป
Bye bye. Oh.
คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละพี่น้องเจอกันคลิปหน้ามีอย่างดีๆสวยๆงามสิมาบอกฟังแล้วชิมดูสิอร่อยไหม
Yeah.
เอากินให้ท่านผู้ชมดูหน่อยมันเป็นรสชาติยังไงแซ่บไหมแซ่บค่ะ
Same car.
แซ่บอีหลีอีเหลือ
Same Iloilo.
<laughs> เดี๋ยวละน้องพี่น้องเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
Really car.
บาย.